ด่านลบเก้าร้อยเก้าสิบแปด ร้านค้าร้างที่มืดมิด ความยากในการเอาตัวรอดระดับสอง ไม่ปลอดภัย มั่นคง จำนวน Entity ต่ำ ด่านลบเก้าร้อยเก้าสิบแปด คือด่านติดลบใน Backrooms ด่านนี้จะปรากฏเป็นร้านขายของที่ถูกทิ้งร้าง และมืด ด่านนี้จะมีพื้นที่ไม่จำกัด คำอธิบาย ด่านนี้มีลักษณะเป็นร้านค้าร้าง และจะมืด จึงแนะนำว่าให้เอาแหล่งกำเนิดแสงมา คุณสามารถเจอเฟอร์นิเจอร์ที่ชำรุดและอาหารที่หมดอายุบนชั้นวางของได้ที่นี่ ยังมีเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ชำรุดและอาหารที่ยังไม่หมดอายุอยู่บ้าง แต่ก็หายากมาก ไฟฟ้าในด่านนี้ยังพอใช้ได้ นอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้าที่ตกอยู่บนพื้นในบางพื้นที่ แต่ส่วนมากจะมีรอยเปื้อนหรือสกปรก หน้าต่างในด่านนี้จะมีอยู่ในบางกำแพง หากคุณมองออกนอกหน้าต่าง คุณจะเห็นแต่ความมืด ไม่แนะนำให้ออกจากหน้าต่าง เพราะว่าไม่มีใครได้ชีวิตรอดกลับมาเลย หลังจากที่ออกจากหน้าต่าง ด่านนี้ยังมีวัสดุอื่นๆอีก เช่น คอมพิวเตอร์เครื่องเก่า ทีวี แท็บเล็ต และโทรศัพท์ แต่ส่วนใหญ่จะแตกร้าว Entity มี Entity สามชนิดในด่านนี้คือ Smiler Hound Dead Moth ยังมี Entity ที่ซุกซ่อนที่เราไม่รู้จักในด่านนี้ มันมีชื่อว่า Cracker เนื่องจากเสียงแตกร้าวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่เกิดขึ้นเวลาเดินหรือวิ่ง พวกมันเหมือนร่างมนุษย์ที่ดูขาดสารอาหาร พวกมันจะไม่มีริมฝีปาก และไม่มีฝ่ามือใดๆบนมือหรือเท้า ดังนั้นจึงมีเพียงอวัยวะที่เรียวยาว ข้อต่อของพวกมันแข็งทื่อจึงเกิดเสียงแตกร้าว และทำให้การเดินและการวิ่งของพวกมันช้า แต่พวกมันก็ยังเร็วอยู่ เพราะพวกมันกระโดดด้วยความเร็วสูง ทำให้ยากต่อการหลีกเลี่ยงเมื่อมันเห็นคุณ นอกจากนี้ดูเหมือนว่ามันจะหูหนวก อาณานิคมและชุมชน อาณานิคมด่านลบเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีสมาชิกไม่กี่คน เป็นมิตร ช่วยเหลือคนอื่น และสามารถแลกของได้ ร้านกาแฟที่หวานและร้อน ร้านมีที่นั่งสิบห้าที่ มีคนไม่กี่คนมาที่นี่ เพราะจำนวนคนที่มาด่านนี้มีไม่กี่คน มีกาแฟ น้ำชา และน้ำอัลมอนด์ มีเจ้าของชื่อทอบิลลี่ กลุ่มคนขโมยของ มีสมาชิกสามคน เคยมีสี่คน แต่คนหนึ่งโดนฆ่าโดยแครกเกอร์ เป็นศัตรูกับทุกคน และจะฆ่าทุกคนที่ไม่ใช่คนในกลุ่มของพวกมัน แม้แต่ฆ่าคนบริสุทธิ์ ออกสำรวจบ่อย เพื่อเอาอาหารที่ไม่หมดอายุ และสิ่งของที่ไม่ชำรุดมา ทางเข้า มีแค่ทางเข้าเดียวที่ทราบคือโนคลิปในด่านลบหนึ่ง ทางออก หากล่องทีวีอันใหญ่ๆ หากเข้าไปในกล่องจะโผล่ในด่านลบหนึ่ง หาประตูสีขาว หากเข้าไปจะเจอขั้นบันไดไปด่าน เก้าร้อยเก้าสิบแปด